พระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่ยี่สิบ หน้าที่สองร้อยยี่สิบเก้า ข้อที่ห้าร้อยสามสิบสอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กิจที่ควรรีบด่วนทำของคฤหบดีชาวนา สามอย่าง เหล่านี้ สามอย่างเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คฤหบดีชาวนาในโลกนี้ ต้องรีบเร่งไถนาให้ดี คราดนาให้เรียบร้อย ครั้นแล้ว ต้องรีบเร่งเพาะพืชลงไป ครั้นแล้ว รีบเร่งไขเอาน้ำเข้าบ้าง ระบายเอาน้ำออกเสียบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กิจที่ควรรีบด่วนทำของคฤหบดีชาวนา สามอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คฤหบดีชาวนานั้น ไม่มีฤทธิ์ หรืออานุภาพบันดาลว่า ข้าวเปลือกของเราจงเกิดในวันนี้ พรุ่งนี้จงมีท้อง มะรืนนี้จงหุงได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โดยที่แท้ สมัยที่ข้าวเปลือกของคฤหบดีชาวนานั้น มีความแปรของฤดู เกิดก็ดี มีท้องก็ดี หุงได้ก็ดี มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล กิจที่ควรรีบทำของภิกษุ สามอย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉน คือ การสมาทานอธิศีลสิกขา หนึ่ง การสมาทานอธิจิตตสิกขา หนึ่ง การสมาทานอธิปัญญาสิกขา หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กิจที่ควรรีบด่วนทำของภิกษุ สามอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นไม่มีฤทธิ์ หรืออานุภาพบันดาลว่า จิตของเราจงพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทานในวันนี้แหละ หรือมิฉะนั้น ก็ในวันพรุ่งนี้ หรือในวันมะรืนนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โดยที่แท้ สมัยที่จิตของภิกษุนั้น ผู้ศึกษาอธิศีลอยู่ก็ดี ผู้ศึกษาอธิจิตอยู่ก็ดี ผู้ศึกษาอธิปัญญาอยู่ก็ดี หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่นมีอยู่ เพราะเหตุนั้นแหละ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการสมาทานอธิศีลสิกขา เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการสมาทานอธิจิตตสิกขา เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการสมาทานอธิปัญญาสิกขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล